ก็วันนี้เราจะมาผสมพันธุ์กุ้งโกส หลังจากรอบที่แล้วเราผสมพันธุ์ไปแต่ว่า ยังไม่ขับไข่นะ โกส้มเอ๊ะ นะ มาดูกัน ถือว่า รอบนี้ฝ้าจะมาบางๆแล้ว ไม่รู้มองเห็นเปล่า แล้วใส่ลงไปเลย ดูดิเอากัดกันอีก จับกดโอ้โหเร็วมาก เดี๋ยวปล่อยมัน ไปก่อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาติดตามผมกันว่ามันจะขับไข่ไหมครับ